สิบมกราคมสองห้าหกสี่ครับ เราจะทดลอง ปลูกนะครับ ปลูกมันนะครับมันสำปะหลังในที่นานะครับลองดู เราจะจะทดลองนะครับ นายเหียนนะนายเหียง รถของท่าน ของลุงนะครับกับป้านะครับแล้วก็ด็อกเตอร์ มามาดูแลในเรื่องของการ ยกล่องนะครับเพื่อปลูก มันสำปะหลังนะครับ ในที่นานะครับเดือนนี้ก็มกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภา มิถุนา ก็ประมาณห้าเดือนนะครับ ดูที่ว่า ผลงานจะเป็นยังไงบ้างนะครับก็จะรอดูนะครับ